เล่าขานตำนานมอญสามโคก สามโคกมีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาอยู่หลายฉบับที่กล่าวถึงการอพยพของชาวมอญเข้ามาอยู่ที่สามโคกในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสาม สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชชาวมอญเมืองมอตมะได้อพยพครัวเรือนหนีภัยสงครามเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่น คนทรงโปรดเกล้าให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านสามโคกนับเป็นครั้งแรกที่ชาวมอญได้เข้ามาตั้งบ้านเรือน บ้านสามโคกในปัจจุบันคือตำบลสามโคกเป็นตำบลหนึ่งในสิบเอ็ดตำบลของอำเภอสามโคกตั้งอยู่ริมคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกชุมชนมอญที่บ้านสามโคกเป็นชุมชนที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผาและอิฐมอญออกจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาเป็นของจำเป็นต้องใช้กันทุกครัวเรือนเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปส่วนอิฐนั้นเป็นที่ต้องการของทางการในการสร้างบ้านเมืองและก่อสร้างวัดวาอารามต่างๆเศรษฐกิจของบ้านสามโคกในสมัยกรุงศรีอยุธยา อยู่ในลักษณะเศรษฐกิจในครัวเรือนมีรายได้แน่นอน ต่างกับเศรษฐกิจแบบเกษตรทำนาต้องคอยน้ำคอยฝนภัยแล้งน้ำท่วมไม่แน่นอนเนื่องจากเศรษฐกิจบ้านสามโคกดีจึงมีการปลูกสร้างวัดขึ้นในชุมชนบ้านสามโคกเป็นจำนวนมาก ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในโบสถ์วิหารเจดีย์จึงเต็มไปด้วยพระพุทธรูปชื่อบ้านเรือนและวัดในชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มเปลี่ยนไปจากสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ชาวมอญอพยพหนีจากพม่าเข้ามาเป็นจำนวนมากพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าให้ไปสร้างบ้านเรือนอยู่ที่สามโคกและครั้นสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยชาวมอญได้อพยพเข้ามาอีกจึงโปรดเกล้าให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่สามโคก ชาวมอญที่เข้ามารุ่นหลังเรียกว่ามอญใหม่ได้ก่อตั้งบ้านเรือนกระจัดกระจายออกไปจากบ้านสามโคกอยู่ทั่วไปสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยารวมกันเป็นชุมชนหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านที่ชาวมอญรวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆในเขตอำเภอสามโคกจังหวัด pathumtani ในปัจจุบันมีทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้านได้แก่ท้ายเกาะใหญ่ เมตารางวัดพลับศาลาแดงเจดีย์ทองบ้านเดิง บ้านกลาง บ้านอัมพุ บ้านโพบ้านท้องคุ้งสวนมะม่วงสามเรือนบ้านตากแดด บ้านสามโคกบ้านกระแชง ชื่อหมู่บ้านนามเมืองในแต่ละยุคแต่ละสมัยย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะเหตุการณ์เช่นการอพยพเคลื่อนย้ายหนีภัยสงครามทิ้งบ้านเรือนกลายเป็นบ้านร้างยุคสมัยต่อมามีการอพยพผู้คนเข้ามาสร้างบ้านเมืองชื่อบ้านชื่อเมืองก็เปลี่ยนไป ชื่อบ้านเมืองใหม่ก็เกิดขึ้นบนรากฐานบ้านเมืองเดิมและเป็นเรื่องที่ยากจะสืบค้นหาประวัติความเป็นมาถ้าหากขาดหลักฐานการบันทึกหลักฐานคำบอกเล่าตำนานหรือโบราณสถานโบราณวัตถุ เมืองสามโคกในอดีตก็ถูกรื้อทำลายโบสถ์วิหารเจดีย์เพื่อนำอิฐไปขายยังกรุงเทพเพื่อสร้างบ้านเมืองวัดวาอารามอย่างรีบเร่ง วัดวาอารามสองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นวัดสมัยอยุธยาก็กลายเป็นวัดร้างถูกรื้อลงเป็นอันมากว่ากันว่าเรือส่งขายอิฐเมืองปทุมธานีมีมากเป็นอันดับหนึ่ง ครั้งหลังสุดเมื่อสร้างสนามบินดอนเมืองทางการประกาศรับซื้อแลกอิฐกับข้าวสารอิฐโบราณสถานวัดวาอารามต่างๆที่เมืองสามโคกก็ถูกรื้อลงไปขายเป็นครั้งสุดท้าย แม้แต่อิฐหักตามท่าควายของหมู่บ้านยังถูกขุดงมไปขายแก่ทางการบ้านสามโคกจากชุมชนมอญริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยอยุธยากลายมาเป็นเมืองสามโคกและเปลี่ยนแปลงเป็นเมืองปทุมธานีในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ปัจจุบันคือจังหวัดปทุมธานีบ้านสามโคกปัจจุบันเป็นตำบลหนึ่งในเขตปกครองของอำเภอสามโคกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีคุณค่าแก่การเรียนรู้ทั้งเตาเผาตุ่มอีเลิงโบราณสถานโบราณวัตถุที่มีค่ายิ่งตามวัดต่างๆที่เปิดรับสำหรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเสมอ